ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถเข้าใหม่มาเลยให้ดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Camry 2.0 รุ่น G รถปลดประจำการหน่วยงานราชการนะคะเป็นรถประจำตำแหน่งผู้บริหารเลยค่ะพี่ รถมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันนะคะคันนี้เปิดป้ายแดงมาเนี่ยล้านกว่า วันนี้มือสองนะคะราคาหายไปถึง 60%นะคะตั้งขายที่เพชรยนต์คันนี้ 559,000 บาท รถปี 17 แท้ไม่ลากจดบอดี้เดิมโรงงานได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยค่ะพี่สนใจคันนี้รุ่นนี้นะคะติดตามชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะเอมมี่พาดูรอบคันทุกซอกทุกมุมนะคะสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะวันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่พามาชมรถยนต์สวยๆที่เพชรยนต์ค่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Camry เข้าใหม่นะคะเป็นรุ่น 2.0G นะคะปี 2017 รถปลดประจำการนะคะหน่วยงานราชการรถประจำตำแหน่งผู้บริหารค่ะนะคะรถมือเดียวออกห้างนะคะเข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะเลย ลูกค้าสามารถขอเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย ตัวนี้นะคะราคาตั้งขายพิเศษเลยค่ะพี่จ๋าตั้งขายที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ 559,000 บาทนะไมล์วิ่ง 139,000 กิโลค่ะ กับราคานี้เลยพี่ผ่อนสบายๆนะคะเดือนละ 10,000 บาทไม่เกินนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยสำหรับท่านไหนสนใจนะคะติดตามชมคลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะ รีบโทรรีบจองรีบจัดไฟแนนซ์ก่อนที่ท่านจะพลาดรถยนต์สวยๆไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะคันนี้นะคู่ไฟคู่หน้านะคะเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะพร้อมไฟ LED Daytime Running Light นะคะไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงานเลยนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีคราบเหลืองรอยแตกรอยร้าวค่ะพี่ สวยๆเลยตัวกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ติดตั้งตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะพี่ป้ายทะเบียน2กไก่มม้า83 กรุงเทพมหานครนะคะป้ายทะเบียนสวยมากๆเลยพี่ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์ให้2ตำแหน่งนะคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะพี่จ๋านะคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ป้ายแดงล้านกว่า มือ2วันนี้เหลือ 559,000 บาท ราคาหายไปประมาณ 60% ค่ะพี่ คุ้มค่าแล้วนะ ซื้อรถแคมรี่ในราคานี้ เหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยงามชัดเจนนะคะไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงมา ไม่เคยชนดั่งตัวโครงสร้างหลักนะคะสีเดิมๆโรงงานรอบคัน ไม่เคยกลับสีสาสีมาตรวจสอบได้ค่ะพี่ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 ค่ะนะคะเป็นแม็กเดิมๆโรงงาน นะสภาพแม็กสวยงามมากๆไม่มีร่องรอยการกินถนนกินฟุตบาทเลยค่ะพี่เดี๋ยวยางเอมี่เปลี่ยนยางให้4เส้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะยางไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ กระจกมองข้างนะคะพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะกระจกมองข้างสีเดียวกับทางตัวรถเลยนะพี่นะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันค่ะฟิล์มประมาณ40รอบคันสวยงามมากๆ ด้ามเปิดประตูคันนี้เป็น กันรอยโครเมียมนะคะนี่ สวยๆเลยค่ะพี่กระจกทุกบานมีตาโตโยต้าหมดนะคะรับประกันเลยกระจกเดิมแท้แน่นอนไม่มีการเปลี่ยนการชนหนักถึงตัวโครงสร้างหลักๆที่ต้องอันนี้แน่นอนค่ะพี่ซื้อคันนี้ไปสวยงามแน่นอนราคาดีมาก 559,000 บาทสภาพด้านในนะคะได้เป็นสีส้ม นะเป็นเบาะหนังสีส้มเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ นี่เบาะสภาพสวยงามนะคะเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่หนังเดิมหนังแท้โรงงาน ประตูฝั่งคนขับนะคะมีลวดลายไม้สวยงามชัดเจนนะคะกระจกทั้ง4บานปรับออโต้หมดเลยเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีตัวเซตตำแหน่งเบาะด้วยนะคะเซตได้ถึง2ตำแหน่ง สวยๆเลยค่ะพี่นะคะมีอันนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ Blind Spot Monitor ค่ะนะกันสะบัดเนาะแล้วก็กระจกมองข้างพับกับปรับเก็บพวกนี้นะคะ พวงมาลัยเดิมๆโรงงานค่ะพี่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะมีลวดลายไม้ตกแต่งตรงรุ่นนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control สวยงามมากๆเดี๋ยวขึ้นสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ เหยียบเบรกค่ะนะคะกดปุ่ม Push Start นี่คันนี้นะคะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลค่ะนะคะสวยงามเลยนะคันนี้เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ค่ะพี่ไมล์139,113 กิโลไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ไม่มีการกรอไม่มีการกลับแน่นอนค่ะพี่สภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงคันนี้นะรถมือเดียวประวัติศูนย์ค่ะนะคะคันนี้เป็นเครื่องเล่น CD FM AUX วิทยุนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ สวยๆเลย แยกแอร์เป็นแยกอิสระนะ ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาแยกอิสระเรียบร้อย คันนี้นะคะคอนโซลกลางลายไม้สวยงามนะพร้อมกับตัวเกียร์ถุงเกียร์ออโต้ แล้วก็ที่นี่ค่ะเก็บแก้วน้ำนะคะ ที่เสียบ USB AUX ค่ะ นะคะ นะแล้วก็มีชาร์จด้วยนะคะที่ชาร์จแบตเนาะ คอนโซลด้านหน้าสีดำสีเดียวกับสีเดิมๆโรงงานค่ะพี่สภาพสวยมากๆ คันนี้นะคะน้องๆป้ายแดงเลยนะพี่นะสำหรับท่านไหนใครสนใจคันนี้นะรีบติดต่อหาเอมมี่โดยตรงได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีทั้งเบอร์โทรกับลิงก์ ID Line อยู่ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้เลยค่ะพี่ ตัวโครงสร้างขอบประตูพี่เห็นไหมฮะสภาพสวยมากๆเลยไม่เคยถูกการแกะการถอดนะคะ เดิมแท้โรงงาน 100% แน่นอน นี่ค่ะนะฮะ น็อตขอบประตูพี่เห็นไหมฮะสภาพคือไม่มีการแกะการไขนะเดิมโรงงานค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะสนใจคันนี้รุ่นนี้ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนได้หมดเลยนะคะไม่ต้องเกรงใจกันสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะมีแอร์ด้านหลังให้อีก2ตำแหน่งนะที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะคะสไตล์ผู้บริหารนะ luxury มากๆเลยนะเบาะด้านหลังสีส้ม นี่เลยค่ะพี่มีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อย นะคะสนใจนะคะรีบติดต่อได้เลยนะพี่นะป้ายทะเบียนสวยมากๆคันนี้ได้ป้ายทะเบียน83นะคะป้ายเลข2ตัวนะเป็นรถปลดประจำการรถตำแหน่งผู้บริหารได้ไปคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าคันนี้เข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะค่ะ เดี๋ยวให้ดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างลึกเลยกว้างมากๆนะคะบรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะพี่นี่ ไม่มีร่องรอยการติดแก๊สนะคะ body เดิมๆโรงงาน 100% แน่นอนนะคะไม่เคยติดแก๊สนะไม่เคยเป็นรถวิ่งสาธารณะนะคะรถบริษัทปลดประจำการนะคะปลดระวางเข้ามาที่เพชรยนต์คันนี้ นี่ แดดออกนะคะ ตัวไฟท้ายเดิมๆโรงงานกับพี่จ๋าพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก4ตำแหน่ง เส้นสายคิ้วโครเมียมสวยงามชัดเจนนะคะโครเมียมแท้ทั้งหมดนะพี่นะทั้งโลโก้ทั้งเส้นสายโครเมียมไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะทนแดดทนฝนแน่นอน นะคะ สภาพคือโดยรวมแล้วก็คือดีมากๆคันนี้ รับประกันเรื่องโครงสร้าง 100% เนาะพี่จ๋ามาชมรถมาลองขับได้เลยที่บจก.เพชรยนต์ของเราเนี่ยฮะตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมหานครนะฮะมาหาเอมมี่ได้เลยโดยตรงค่ะพี่ติดต่อได้เลยบนด้านล่างใต้คลิปนะ Walk in มาณร้านแจ้งติดต่อเอมมี่ได้เลยจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะพี่จ๋าด้วยประสบการณ์งานขายมากกว่า 4 ปีด้วยกันนะพี่นะบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวหายห่วงแน่นอนนะคะเรื่องไฟแนนซ์ สำหรับห้องเครื่องนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรเบนซินนะคะเป็นเครื่องยนต์ VVTiW นะคะเครื่องยนต์ของทาง Camry เขาเนาะ สภาพเครื่องยนต์คือแห้งกริบเลยสนิท นะเครื่องยนต์ไม่เคยถูกการแกะการผ่ามาสภาพห้องเครื่องนะคะคือแห้งๆนะเครื่องไม่ดังไม่สั่นนะไม่พ่นน้ำมันเครื่อง เลขตัวเครื่องตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนค่ะพี่ซื้อไปโอนได้ขายได้ปกตินะจ๊ะ หัวน็อตแต่ละจุดนะพี่น้ำไม่เคยถูกการแกะการผ่า ห้องเครื่องไม่เคยขึ้นสนิมไม่เคยจมน้ำมา นี่ค่ะพี่น็อตเบ้าโช้คพี่เห็นไหมฮะนะร่องรอยแต้มสีทางโรงงานนะอยู่ครบทุกจุดนะหัวน็อตไม่มีขยับน็อตเบ้าโช้คพวกนี้เม็ดอาร์ต่างๆทุกอย่างเดิมสวยหมดเลยค่ะพี่ น็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยถูกการแกะการถอดมานะตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ นี่ เครื่องยนต์คือสวยมากๆพี่คันนี้นะคะ ป้ายแดงล้านกว่าล้านสองล้านสามวันนี้มือสองเหลือ 559,000 ราคาหาย 60% นะคะคุ้มค่ามากๆน็อตเบ้าโช้คฝั่งนี้กันบ้างดีกว่ารอยแต้มสีอยู่ครบทุกจุดนะคะนะหัวน็อตไม่เคยขยับเลยรอยเม็ดอาร์คสวยงาม นะฮะน็อตฝากระโปรงนี่ คือสวยๆเลยคันนี้ไม่เคยถูกการชนหนักมา 100% แน่นอนค่ะพี่จ๋าซื้อรถกับเอมมี่คุณลูกค้าสบายหายห่วงแน่นอนนะซื้อได้สบายใจแน่นอนดอกเบี้ยถูกด้วยคันนี้เริ่มต้น 2.89% เท่านั้นนะคะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะคะว่าจะเป็นรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะสภาพเดิมศูนย์หมดเลยคำเตือนจากทางโรงงานติดตั้งมาให้พวกนี้มีให้ดูหมดนะคะไม่เคยถูกการแกะการเปลี่ยนมานะแล้วก็ตัว กันความร้อนนะคะไม่ขึ้นเชื้อราไม่หลุดไม่ลุ่ยนะพี่นะไม่เคยจมน้ำ 100% สวยงามมากสำหรับคันนี้นะคะ นี่ สำหรับท่านไหนนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะสนใจตัว Toyota Camry 2.0 รุ่น G นะคะปี 17 รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะเลขไมล์ 139,000 กิโลกับราคาตั้งขายนะคะ 559,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวไปเลยพี่ออกรถ0 บาทได้ด้วยนะคันนี้ผ่อนประมาณ 10,000 บาทไม่เกินนี้ต่อเดือนรายได้ 20,000 ขึ้นไปนะคะซื้อคนเดียวจบไม่ต้องกู้รวมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะมีใช้งานบัตรเครดิตเกินปีนะใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการซื้อรถได้เลยค่ะพี่สนใจคันนี้นะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์เบอร์โทรกับ ID Line ให้ชัดเจนแอดมาโทรมาได้เลยนะคะยินดีตอบนะรับสายทุกท่านนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูนะคะพี่จ๋าฝากติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ